อ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบ เป็นกิจกรรมนะคะ นักเรียนต้นแบบในการทำความดี โดยเราจะมีการให้ร่วมโหวตนะคะในสิ้นภาคเรียน นักเรียนคนไหนนะคะที่มีบุคคลต้นแบบในการทำความดีนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาปรับนะคะเผื่อตัวเองจะได้รางวัลกับเขาบ้างนะคะ
แต่ว่ายังไงรางวัลก็เป็นของน้ำผึ้ง คนบ้าอะไรทำตัวเป็นคนดีได้ตลอดเวลา
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ คนบ้าอะไรทำตัวเป็นแม่พระไม่ได้เสียทุกเรื่อง แต่ว่าฉันมีวิธีจัดการของฉัน
น้ำผึ้งทำอะไรอยู่หรอ
เรากำลังสอนการบ้านให้น้องอยู่อ่ะ พอดีน้องไม่เข้าใจเรื่องเศษส่วน
ก็เพราะน้ำผึ้งเป็นคนดีแบบนี้ไงถึงได้รางวัลนักเรียนต้นแบบ
ใช่ คนดีอย่างเธอทุกคนต้องโหวตให้เธอแน่เลย
เราไม่ได้สนใจรางวัลอะไรนั่นหรอก เราแค่อยากทำความดีให้กับทุกคนในโรงเรียนแค่นั้นเอง
ฝันไปเถอะยังไงนักเรียนต้นแบบก็ต้องเป็นของเพื่อนฉัน
ใช่ รางวัลก็ต้องเป็นของฉัน หลบไปมันนี่ เดี๋ยวฉันจะสอนน้องเอง โจ้ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ฉันจะอัพลงเฟซ
หนึ่งสองแปะหนึ่งสอง
เฮ้ยนางนี่ไม่รู้จะจะได้รางวัลอะไรขนาดนั้น ทำดีก็เหมือนเสแสร้งไปหลอกลวงคนอื่นน่ะ
ใช่สงสัยวันนี้มันไม่มีเรื่องอะไรจะมาอวด
ไม่เอาสิสองคนนี้ไม่ต้องไปนินทาเขาเลย ปล่อยให้เขาทำไปเถอะ อ่ะน้องพี่เอามาให้กินดูท่าจะหิวละสิ
พี่แบ่งขนมให้หนูทำไม พี่คงหวังให้หนูโหวตให้สินะ
รับรับไปเถอะพี่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนั่นหรอก พี่มีขนมเยอะ
แอบมาทำคะแนนอยู่นี่นี่เอง
ขนมเพื่อนฉันมีอีกเยอะเลยอย่าลืมโหวตให้ด้วยล่ะ
ขนมฉันมีอีก ถ้าแกอยากได้ก็ต้องโหวตฉัน ทำดีต่อแลแบบพี่หนูไม่เอาหรอก นี่กระดาษฉันเหรอกลับมาให้ฉันด่าก่อน สมน้ำหน้าขับรถยังไงให้ล้ม
นี่เบมอน เราไปถ่ายไว้ลงเฟซกันไหม
ใช่ใช่ปะปะโจโจ้แกไปถ่าย
น้องน้องน้องจะไปถ่ายน้องน้องก็น้อง
เสร็จแล้วปล่อยให้มันตายอยู่นี่แหละ
น้องๆเป็นไรไหม เดี๋ยวพี่พาไปทำแผล
ครับ
วันนี้ถึงวันประกาศผลแล้ว
ใช่ฉันคิดว่าเธอต้องได้แน่
แน่แหละ ฉันลงทุนไปตั้งเยอะเสียงละห้าสิบบาทแน่
เห็นน้ำผึ้งเธอได้จริงด้วย เห็นไหมน้ำผึ้งฉันบอกแล้วว่ายังไงเธอก็ต้องได้แน่นอน
ใช่ คนปิดทองหลังพระอย่างเธอเหมาะสมกับรางวัลนี้แล้วแหละ ขอบคุณนะทุกคน ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะได้รางวัลนี้หรอก ถ้าไม่มีรางวัลนี้ ฉันก็จะทำดีต่อไปเรื่อยๆแหละ
อ้ายศูนย์คะแนน
มันหมายความว่ายังไง พวกแกไม่เลือกฉันเหรอ
ใครจะเลือกคนปลอมๆอย่างแกล่ะ
ไอ้เพื่อนทรยศ
เป็นยังไงล่ะคะใบหม่อน การทำความดีที่เน้นทำไปโชว์คนอื่น มันมีผลดีอะไรกับตัวเองไหม เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ ให้หนูทำรายงานเรื่องการทำความดีมาส่งแม่ครูใหม่ โอเคนะคะ
นี่คือเรื่องราวของดิฉันที่ได้นำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมกัน ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าหากเราทำแต่สิ่งดีๆ ก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆตามมา การทำความดีนั้นไม่ต้องรอให้ใครมาบังคับ แต่เราสามารถลงมือทำมันได้เลย และผลของการกระทำดีนั้นย่อมจะตอบแทนเราเสมอ